สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งนะคะ สิงหา สองห้าหกแปด วันนี้อ้อมจะมาทำข้าวผัดให้ลูกๆค่ะ ก็จะมีข้าวนะคะ ข้าวที่เหลือจากเมื่อคืนนี้ แล้วก็ หอมผักชีหั่นค่ะ ในส่วนของข้าวก็จะเป็นซอสฝาเขียวนะคะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ซอสหวานนะคะ ต่อเลยนะคะ จากนั้นก็จะเป็น เอ่อ ไส้ ไส้กรอกลมควนหนังกรอบนะคะ เวียนนาค่ะ ยี่ห้อนี้เลย อร่อยค่ะ แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศหั่นนะคะ ค่ะ ตามด้วยกระเทียมทุบนะคะ จากนั้นตั้งกระทะนะคะ ใส่กระเทียมลงไปนะคะ เจียวให้หอม พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อน จากนั้นเรามาคลุกเคล้านะคะ ข้าวที่เราผสมกับส่วนผสมที่บอกไว้ข้างต้น ผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เติมผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อย เพื่อให้เกิดความหอม ส่วนผสมนะคะ ก็จะมีเท่านี้ จากนั้นเราก็เติมข้าวค่ะ แล้วก็ผัด ผัดพอหอมนะคะ ผัดไปสักครู่ ผัดไปสักครู่นะคะ พอหอม เป็นอาหารของเด็กๆค่ะ เด็กๆจะต้องทานข้าวตอนเช้า มื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญที่สุดนะคะ บำรุงสมอง ค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศแล้วก็ไส้กรอกรมควนนะคะ จากนั้นตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ จากนั้นตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ค่ะ ตามด้วยหอมกระเทียมนะคะ ผัดให้เข้ากันไปเลย ก็จะประมาณนี้นะคะข้าวผัด เรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารเช้าของเด็กๆบ๊ายบาย